แบบนี้นะครับ การเปรียบเทียบความเร็วกระแสอากาศของอุโมงค์ลมซึ่งจริงๆแล้ว Wind Tunnel Velocity Calibration ผมเขียนตัว S เป็นตัว C เพี้ยนไปหน่อย ความมุ่งหมายของแบบนี้ก็คือให้คุณได้รู้จักการวัดความการการวัดค่าความเร็วกระแสอากาศ โดยทั่วไปแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพ การไหลของอุโมงค์ลมอุโมงค์ลมเป็นเครื่องมือหลักที่เราใช้ในการทดลองทางอากาศพลศาสตร์นะครับ คราวนี้เนี่ยจากที่เราเรียนมาจากวิศวกรรมการบินเบื้องต้นเนี่ยเราวัดความเร็วของกระแสอากาศได้ด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะ
อืม โต
อ่ะ pitot นะครับมันไม่ได้มี
โต
pitot อย่างเดียวมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ pitot อย่างเดียวนะเอาย้อนกลับไปนิดนึงว่าเราเราประมาณเราพิจารณาค่าความเร็วของกระแสอากาศได้ผ่านการวัดความดันประเภทไหน
อืม
นึกถึงเบอร์นูลี่
ไม่ใช่
Dynamic Pressure Dynamic Pressure ตัวสมการมันยังจำมันได้ไหมว่ามันมาจากอะไร
สอง
หนึ่งสอง rho V กำลังสองอะไรอีก มีตัวเดียวเนาะเราก็บางทีเราก็เรียกย่อๆว่าตัว Q นะครับคือหนึ่งสอง rho V กำลังสอง Dynamic Pressure มีความสัมพันธ์กับค่าถ้า rho กับ V กำลังสองนั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ Dynamic Pressure และเรารู้ไอ้ตัว rho rho คืออะไรนะ
อืม
rho คืออะไรนะ
ความเร็วกัน
ตัว rho อ่ะตัว rho air density ใช่ไหมครับเราก็จะประมาณได้ว่าความเร็วของกระแสอากาศมีค่าเท่าไหร่สมการนี้ใช้ได้กับเงื่อนไขคือเศษส่วนสอง rho v กำลังสองเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อการไหลเป็นแบบมีเงื่อนไขใดบ้างที่เศษหนึ่งสอง rho v ที่ถ้าเราทราบ dynamic pressure และเราทราบความหนาแน่นเราจะได้ความเร็วของกระแสอากาศที่ถูกต้อง
ไม่ไม่อัดตัว
อ่ะไม่อัดตัวมีอะไรอีกการไหลในอุดมคติสุดๆเลยเบอร์นูลี่ไง
ไม่
มันมีอันนึงอ่ะมันมีอัน
ไม่ซี่โฟ
inviscid คืออะไร
ไม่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 
ไร้ความหนืดไม่มีการอัดตัวนะครับแต่ถ้ามันมีปัจจัยอื่นๆเช่นอากาศมีความหนืดหรือความเร็วสูงมากๆจนทำให้เกิดการเปลี่ยนถ่ายพลังงานอื่นๆไอ้เบอร์นูลี่ไอ้สี่สอง rho v กำลังสองเนี่ยจะไม่ตรงแล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกอันนี้อยู่นอกเหนือจากขอบเขตของการทดลองเราอุโมงค์ลมที่เราใช้เนี่ยเป็นอุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียงเป็นอุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียงความเร็วไม่มากความเร็วน้อยมากๆเมื่อเทียบกับปัจจัยทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้นะครับฉะนั้นเราถ้าเราเอาท่อ pitot static เข้าไปใส่นี่คือท่อ pitot static นะครับถ้าเป็นท่อมีรูตรงๆเข้าไปอย่างเดียวเราวัดแค่มันเป็นแค่ท่อ pitot ท่อ pitot วัดความดันประเภทไหนนะ
อืม โอเคครับเป็นหนึ่ง
ท่อปิโต้อย่างเดียวที่เป็นแบบเป็นรู
Total
total pressure นะครับแล้ว ส่วนท่อ pitot-static เนี่ยนอกจากไอ้รูด้านหน้า total pressure port เนี่ยจะมีไอ้รูข้างๆนี้อยู่ ที่เรียนกันมาเนาะ จะมีไอ้รูเล็กๆข้างๆอยู่เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ นะอันนี้คือ static port อยากรู้ว่าไอ้ port ไหนออกรูไหนก็ลองปากเป่าดูก็ได้นะครับโดยทั่วๆไปแล้วเวลาเขาสร้างท่อปิโต้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำเป็นท่อสองชั้น ไอ้ท่อที่มันมีแกนท่อร่วมแกนหลักเนี่ยมันมักจะวัด total pressure คือมันจะต่อกับไอ้รูข้างหน้าแล้วไอ้รูข้างๆเนี่ยจะเป็นท่อด้านข้าง การวัด การพิจารณา มีได้หลายวิธี ถ้าคุณยังจำตอนเรียน fluid static ได้ เมื่อคุณเอาไอ้ total เอา port หนึ่งไปเข้ากับอีก port แล้วก็อีก port หนึ่งไปเข้ากับไอ้ตัวมานอมิเตอร์รูปตัว U ที่มันมีน้ำที่มันมีของเหลวอยู่ข้างใน เมื่อคุณ เมื่อมันมีความดันต่างระหว่าง total pressure ที่วัดจาก total กับ static pressure คุณจะได้ผลต่างคือความสูงของของไหลก็คือ dynamic pressure นะครับ ก็คำนวณจากอะไรนะ ถ้าของไหลมันสูงไม่เท่ากัน
ความดัน
rho G H ใช่ไหมความสูงของเหลวมันสูงเท่าไหร่ก็คำนวณเอาตามนั้นนะครับ แต่ณตอนนี้เราก็เทคโนโลยีเปลี่ยนไปเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวอื่น อันนี้คือ pressure sensor นะครับ จะบอก pressure transducer ก็ได้ pressure transducer โดยทั่วไปเนี่ยหลักการมันก็คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์เครื่องวัดทางไฟฟ้าที่มีอาจจะเป็นแผ่น โลโลหะธรรมดาและติดวงจรวัดความเครียดที่เมื่อ มันสามารถจับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนรูปของวัตถุได้ นะครับเช่นถ้าเกิดคุณทำเป็นแผ่นบางๆนี้แล้วมีความกดอากาศกดเข้าไปหามันก็จะแอ่นจะแอ่นมากแอ่นน้อยไม่รู้แหละอาจจะแอ่นสักหนึ่งในสิบของมิลลิเมตร วงจรนี้มันจะวัดค่าได้มันก็จะส่งค่ามานะครับ ทั่วไป pressure sensor ตัวนี้ pressure sensor ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ที่เราเห็นกันหน้าตาอย่างนี้มันมักจะเป็น pressure sensor ที่วัดความต่าง มันจะมีอยู่สองรูเสมอ มันจะมีรูที่เขียนด้านบวกกับด้านลบนะครับก็เป็นหน้าที่ของเราว่าที่จะดูว่าด้านไหนที่เราไปเสียบแล้ว เราคาดว่ามันจะมีความดันที่เข้ามามากกว่า ด้านที่เป็นบวก ถ้าในกรณีของท่อ pitot-static คุณว่าคุณควรจะเอาท่อที่ต่อจาก port ไหนเข้าไปหาด้านบวก
ก็
อันนี้ให้เดา
พอร์ต ราคา
ท่อไหนครับ
Total pressure
total ใช่ไหม เราต้องท่อ total ไปเสียบเอ้ยเราก่อนนะ อ๋อใช่เออเออ อ่าท่อ total ไปเสียบ
ส่วน ประเทศไทย
การเสียบ pressure sensor พวกนี้ข้อควรระวังก็คือทำให้มันแน่นนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแน่นเนี่ยต้องหาอย่างอื่นมาหนีบ เราบอกว่าอ่ะอันนี้ด้านบวกควรจะใส่ total ใช่ไหมซึ่ง total เป็นตัวนี้ ก็หาวิธี หาวิธีร้อยแปดพันเก้าจัดการซะนะครับอย่างในกรณีนี้ผม จะหาทางยัดเข้าไป มี cable tie ไหมไม่มี เดี๋ยวว่า ตรงนั้นแถวนั้นมีตัวที่พันอ่ามีมีตัว cable tie อยู่สีดำๆได้ไหม ได้ไหม ยัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ work โทษโทษโทษกู หาทางยัดมันก่อน หรือว่าจะเอานี่ยัดเข้าข้างในไม่ได้มันเหนือโอเค รู้แล้ว นี่ อ่ะ ข้อควรระวังเวลาทำงานกับ pressure sensor ก็คือเราจะต้องแน่ใจว่ามันจะไม่รั่วเพราะถ้ามันรั่วแล้วความดันมันเพี้ยน อันนี้วิธีที่คิดออก ฉะนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มทำการทดลองคุณก็ให้แน่ใจว่าเออมันแน่นหนานะอันนี้ก็เสียบ เรียบร้อย ในกรณีนี้อันนี้เข้าบวก แล้วก็เวลาถือมานอมิเตอร์อะไรพวกนี้ก็ระวังระวังนิดนึงแกว่งไปแกว่งมาสายหลุดหน้าเพียง ไอ้คนถือเนี่ยก็ต้องระวังด้วยระวังด้วย ด้านลบเราก็เข้าที่ static เนาะ ที่ static ก่อนนะครับทุกๆครั้งที่เวลาที่เราทำการทดลองที่เกี่ยวข้องกับการวัดความดันเนี่ยถ้าคุณมี pressure sensor ประเภทนี้ ก็ดูด้วยบวกเข้าตรงไหนลบเข้าตรงไหน อ่ะอันนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็เวลาจับก็ ดูว่าอย่าให้สายมันหักเยอะนะก็ประคองประคองนิดนึง อะไรประมาณนี้นะครับ หน่วยแล้วแต่จะ จับนะครับอันนี้เครื่องเครื่องนี้เมื่อคุณเปิดเปิดก็จะเปิดข้างไม่มีหน่วยอยู่ เนาะถ้าจะให้ดีก็คือใช้หน่วยให้ตรงกันของสองเครื่องแล้วก็ไปคำนวณเอา อันนี้ แลบนี้เนี่ย เมื่อคุณเอาท่อปิโต้ไปใส่ตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณเปิดพัดลมไม่ว่าจะหมุนรอบความเร็วรอบพัดลมเท่าไหร่คุณก็จะได้ความคุณก็จะตรวจจับได้ใช่ไหมครับว่ามีความเร็วเท่านั้น คำถามก็คือแล้วถ้าผมเอาโมเดลเข้าไปแปะเช่นเอาตัวเนี้ย ติดกับไอตัว balance ที่คุณเคยทำตอนก่อน midterm อ่ะ คำถามผมจะเอาปิโต้ไว้ตรงไหนครับ จะปิโต้เข้าไปได้ไงโดยที่การไหลมันไม่เป็นรบกวนแบบจำลองก็ทำให้แรงยกแรงต้านที่วัดได้ผิดเพี้ยน คำตอบก็คือเป็นเรื่องยากแล้ว คุณจะปิโต้เข้าไปร่วมกับไอ้เนี่ย ในระหว่างทำการทดลองเนี่ยเป็นเรื่อง ถ้าอุโมงค์ลมคุณไม่ใหญ่พอที่จะมีท่อปิโต้เล็กๆเข้าไปอยู่ตรงนี้หรือว่าเป็นแบบเปิดอย่างเงี้ยคุณก็จะมีปัญหา ว่าเฮ้ยแล้วตอนที่ตอนที่ผม test เนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่าความเร็วกระแสอากาศมันเท่าไหร่ เราก็เลยต้องหาวิธีอื่น นะครับอันเนี้ยลองดูในใน lab sheet เขาก็จะมีการพิจารณาว่าเรามีวิธีอื่นที่สามารถใช้เทียบเคียงได้ ซึ่งวิธีนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการพิจารณาว่าไอ้ความความแตกต่างระหว่างความดันสถิตที่หน้าตัดของไอ้ตัวช่วงคอคอดตรงเนี้ย มันมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญกับ dynamic pressure ณตำแหน่ง test section นะครับไอ้ความแตกต่างระหว่างความดันไม่ว่าคุณจะวัดจากตำแหน่งนี้หาตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เทียบกับตำแหน่งนี้หรือว่าจะ ตอนต้นเทียบกับตอนท้ายมันจะมีสัดส่วน ที่ ค่อนข้างจะคงที่อยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งไอ้ความแตกต่างเนี้ยความแตกต่างระหว่างความดันสถิต รอบๆ test section ไอ้รูเนี้ยเขาจะเจาะสี่ด้าน แล้วก็รวมกันมาเป็น static ของหน้าตำแหน่งหนึ่งไอ้ด้านนั้นก็คืออีกของหน้าตัดหนึ่งเจาะสี่ด้านเหมือนกันนะความแตกต่างระหว่างไอ้ด้านนี้กับด้านนี้เนี่ย เราเราใช้ศัพท์เทคนิคว่า reference pressure difference คือความดันต่างอ้างอิง ซึ่งความดันต่างอ้างอิงในกรณีนี้เราก็สามารถตรวจวัดได้ด้วย pressure sensor นี้เหมือนกันณตอนนี้ไอ้นี่หน้าตัดใหญ่นี่หน้าตัดเล็ก static pressure ทั้งคู่คุณคิดว่าด้านไหนมี static pressure สูงกว่า ระหว่างสองหน้าตัดเนี่ย
ความเร็ว
static pressure นะ
อืม
static หรือ dynamic
โอเค
Bernoulli Bernoulli
นั่น
Bernoulli ด้านแคบด้านหน้าตัดเล็กเนี่ยความเร็วสูงหรือความเร็วต่ำความเร็วสูง
ความเร็วสูง ความดันต่ำ
ความดันความเร็วสูงความดันพลวัตคุณสูง สองด้านนี้ความดันรวม total pressure เท่ากัน ถ้าไอเนี่ยสูง ถ้าถ้า total ด้านนี้ total total ใหญ่ total เล็กยังไงต้องเท่ากันตลอดถ้าเอาตาม Bernoulli นึกออกไหม ในเมื่อด้านนี้ Q คือ dynamic pressure มันสูงกว่า static pressure มันควรจะ ต่ำกว่าใช่ป่ะ ถ้างงเขียนสมการสองข้างแล้วไปดูว่าด้านไหนขึ้นด้านไหนลงนะด้านนี้ static pressure ต่ำกว่ามันควรจะอยู่ด้านไหนของ pressure sensor
เอ่อ
ด้านลบ
ด้านลบ
อ่าเสียบด้านลบ นะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ระบบของเราเนี่ย ถ้ามีกระแสอากาศมีความเร็ว เราสามารถวัด หนึ่ง อาร์ พี ดี และ สอง Dynamic Pressure นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเซตที่ความเร็วเท่าไหร่ ใน lab sheet มีข้อมูลบอกไว้ว่าเมื่อความเร็ว Dynamic Pressure มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คุณจะมีค่าความแตกต่างของ คุณจะมีค่า อาร์ พี ดี ตรงนี้อยู่ค่าค่าหนึ่ง มันจะมีความแตกต่างสัมพันธ์กันอยู่ แล้วเมื่อคุณพลอต แล้วเมื่อคุณพลอตความแตกต่างระหว่าง Q กับ อาร์ พี ดี คุณจะเห็นว่ามันมีแนวโน้มเกือบจะเป็นชันเส้น นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ไอ้ความชันของเส้นที่สัมพันธ์ระหว่าง Q และ อาร์ พี ดี เมื่อไหร่ ครั้งต่อไป ที่คุณทำการทดลอง คุณสามารถเอาท่อปิโต้ออกไปได้เลย เพราะคุณรู้ค่าความชันแล้ว แล้วคุณไปคูณกับค่า อาร์ พี ดี ที่วัดได้ คุณก็จะรู้แล้วโอเค ผมไม่จำเป็นต้องใช้ละ ผมแค่เอาค่า อาร์ พี ดี แล้วก็คูณไอ้ค่าความชันเนี้ย เราก็มักจะเรียกกันว่า K ค่า K factor นะครับ นี่คือการปรับเทียบความเร็วกระแสอากาศของอุโมงค์ลม หน้าที่ของคุณก็คือสำหรับแลบหาค่า K ตรงนี้ก็คือ คุณก็ variation ความเร็วรอบของพัดลมไปเรื่อยๆ หา ความสัมพันธ์ระหว่าง dynamic pressure ที่วัดได้จาก ท่อ pitot-static และ ค่า อาร์ พี ดี ที่คุณวัดได้ที่ความเร็วแตกต่างกันเอามาพลอตอันนี้คือครึ่งหนึ่งของแลบที่คุณทำแลบนี้แลบนี้นอกจากการการปรับเทียบการวัดความเร็วกระแสอากาศแล้วคุณจะต้องควบคุมไอ้ตัวกบตัวเนี้ย ให้มันกวาดไปตามระยะหน้าตัด เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยตลอดหน้าตัดเนี่ยความเร็วของอุโมงค์ลมตัวเนี้ยมันสม่ำเสมอแค่ไหน แล้วคุณก็พลอตมันออกมา ครับ อันนี้ก็งานสืบหน่อย ถามว่าแล้วผมจะควบคุมความเร็วของอุโมงค์ลมแล้วควบคุมไอ้ตัวกบนี้ได้ยังไง ก็ ตอนนั้นคุณเปิดอุโมงค์ลมเป็นแล้วเนาะคุณปรับความเร็วกระแสอากาศเป็นละนะครับ ผ่านตัวหน้าตาโปรแกรมตัวนี้ ถ้ายังจำกันได้ จำไม่ได้บอกเลย อ่ะ คุณสามารถขยับไปไหนก็ได้เนาะเอ๊บเอ๊บเอ๊บอ๋อลืม ไม่เปิดจุด แล้วก็จะมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้คุมไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ Traversing System นะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้เนี่ย เราสามารถควบคุมมันให้ หน้าตาจะคล้ายเครื่องจักร ซี เอ็น ซี เนาะสามารถขยับเข้าขยับออกได้ซ้ายขึ้นซ้ายขวาบนล่างได้ นะครับ เดี๋ยวขอ เช็คตัวนี้ก่อน อ่าโอเค ปุ๊บ เข้าที่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเห็นแล้ว คุณสามารถควบคุมตำแหน่งของโผล่ตัวนี้แกน X ก็คือแกน X ก็คือเข้าใกล้หน้าต่างนี้แค่ไหน นะครับ X บวกก็เข้า X ลบก็ออก Y ก็ซ้ายขวา X Z ก็ขึ้นลง คุณก็หาคนเล็งไว้สักคนหนึ่งวิธีการที่ผมแนะนำก็คือคุณก็เล็งไปก่อนว่ามาช่วยกันเล็งก่อนว่าตำแหน่งขอบตรงนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคุณก็ตีกริดเอาแล้วค่อยๆคุมไปทีละอันทีละอัน นึกออกเนาะ นะครับ ส่วนที่หนึ่งส่วนที่หนึ่งหาความสัมพันธ์ระหว่าง Q กับ อาร์ พี ดี เนี่ยให้คุณ vary ความเร็วของกระแสอากาศไปเรื่อยๆตั้งแต่ต่ำตั้งแต่ต่ำไปหาสูง และหาความสัมพันธ์มันออกมาส่วนอันที่สองที่เป็น หาที่เป็นการกวาด หาความเร็วหาความสม่ำเสมอเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เทพวินก็ท่านก็จะบอกว่าให้ใช้ที่ความเร็วเท่าไหร่ ทำที่ความเร็วความเร็วเดียว นะครับแล้วก็กวาดไปเรื่อยๆส่วน resolution ในการกวาดผมก็แนะนำว่าไม่ควรจะ ไม่ไม่ควรจะห่างกันเกินกว่าหนึ่งนิ้ว จะสองเซนก็ได้จะหนึ่งเซนก็ได้แต่หนึ่งเซนมันละเอียดเกิน ก็สักหนึ่งนิ้ว ก็กวาดไปตึ๊ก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 ทำซีกไม่ซีกซ้ายก็ซีกขวา
เดี๋ยว
ทำซีกเดียวเอ่อเปลี่ยนเอาซีกบนกับซีกล่าง เพราะซ้ายขวาคุณจะเห็นอะไรได้เยอะเพราะถ้าผมทำซีกซ้ายซีกขวามันจะบนกับข้างล่างมันก็ต่างกันไม่ค่อยมาก นึกออกเนาะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย ก็คุณก็ทำ กว่าตึ๊กตึ๊กตึ๊กช่วงครึ่งบนครึ่งล่างทิ้งไว้ก่อน เก็บไว้เพื่อนทำ นะครับหรือถ้ากระไดผิดทำให้หมดเลยก็ได้
คือทำยังไงอะเวลาเวลา
นี่
เป็น
ปากกาปากกาอาปากกากับกระดาษ
เรือ เรือ
หน้านี้ก็ได้ test section คุณเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้คุณทำเฉพาะครึ่ง
คือ
อะไรแบบ
เป็นจุดจุดจุดไปเลย
ใช่คุณก็นำโผล่ไปไว้ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่หกตำแหน่งที่เจ็ดก็ว่าไปแต่คุณไป
แล้วก็ไล่ลงไป
วางแผนตีกริดกันเราเอง เงื่อนไขก็คืออย่าให้มันหยาบกว่าหนึ่งนิ้ว
อืม
อุโมงค์ลมเนี้ยสองคูณสองฟุตใช่ไหม ไม่ใช่ทำทีแม่งสิบเซนสิบเซนสิบเซนมันก็
ข้ามไป
ไร้ประโยชน์ นะครับก็ไม่เกินสองไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งนิ้ว นะครับส่วนการขยับก็ใช้เนี่ยแหละบวกลบ หาคนเล็งไว้สักคนหนึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือหาคนเล็งเฮ้ยขวาเนี่ยเท่าไหร่วะ ขวานี่เลขเท่าไหร่ซ้ายนี่เลขเท่าไหร่แล้วก็ไปตีกริดเอา หลังจากนั้นคุณก็ค่อยมาบอกว่าเฮ้ยไปที่หนึ่งไปที่สองไปที่สาม
อืม
นะครับ
ซ้ายขวา
แล้วแต่จะขวางยังไงก็ได้เพราะความเร็วมันคงที่
อืม
นะครับ ที่ต่างเพราะความเร็วมันคงที่แล้วไม่มีการผันผวนนะ
เออหน้าตาดีจังเลย
เดี๋ยวตอนคุณอ่านก็จะเห็นว่าถ้ามันมีความปั่นป่วนคุณอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับคร่าวๆแหละมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์เทวิน
ครับได้ครับ
ส่งมอบหน้าที่ให้คุณ